เทคนิควิธีการที่ท่านอาจารย์ดร.คุณัฐ พัฒน์พรชัยกุลได้แนะนำกับพนักงานทั้ง 5 คนนี้ ก็เพื่อสลายหรือขจัดข้ออ้างเรื่องของการไม่มีเวลาไม่มีสถานที่และไม่มีอุปกรณ์สำหรับออกกำลังกาย
วิธีการที่เสนอแนะไปนะครับ สามารถที่จะแก้ข้ออ้างได้แทบทั้งหมดเลยนะครับ เพราะโดยส่วนใหญ่แล้วข้ออ้างที่เรามักจะพบมากที่สุดเลยก็คือในเรื่องของไม่มีเวลา ทั้งที่เรามีเวลา 24 ชั่วโมงเท่าๆกัน นะครับ ไม่มีสถานที่ การออกกำลังกายของเราไม่จำเป็นต้องใช้สถานที่เยอะ บอกแล้วว่าเราใช้แค่ area เล็กๆนะครับ เราสามารถที่จะลุกนั่งนะครับ หรือว่าลงไปนอน นะครับ เพื่อที่ให้การออกกำลังกายของเราสามารถทำได้ทุกรูปแบบ นะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าเราใช้ น้ำหนักตัวของเราเองเป็นอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าจะเสริมเพิ่มเข้ามาก็คือในเรื่องของ ยางยืดเพิ่มเข้ามานะข้ออ้างต่างๆเหล่านั้นคิดว่าน่าจะหมดไป
หลังจากพนักงานทั้ง 5 ได้ทราบข้อมูลและวิธีการการออกกำลังกายในที่ทำงานและในชีวิตประจำวัน พวกเขาก็เริ่มต้นทันที โดยโครงการครั้งนี้มีระยะเวลาประมาณ 2 เดือน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและทำเป็นนิสัยต่อไป ในช่วงเริ่มต้นนี้ทุกคนเน้นการออกกำลังกายในที่ทำงานเป็นหลัก แต่ก็แตกต่างกันออกไปตามช่วงเวลาที่แต่ละคนสามารถทำได้ ซึ่งมีทั้งช่วงเช้าก่อนทำงาน หลังทานอาหารกลางวัน ช่วงบ่าย และช่วงเลิกงานก่อนกลับบ้าน ในช่วงเริ่มต้นถือว่าทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างดี แต่ไม่ถึง 2 สัปดาห์หลังจากคนทั้ง 5 ได้เริ่มต้นสร้างวินัยใหม่ด้วยการออกกำลังกายในที่ทำงาน ดูเหมือนเวลานี้พวกเขาได้พบกับอุปสรรคปัญหาใหญ่แล้วนั่นคือการที่ยังไม่สามารถข้ามผ่านความคิดและพฤติกรรมที่เคยชินในอดีตไปได้ แต่ละคนจึงเริ่มเบื่อหน่าย เกียจค้าน หลงลืม และเหตุผลอีกนานาชนิด
บางทีขี้เกียจ แบบว่าเอ๊ะเดี๋ยววันนี้ยังไม่ต้องทำหรอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวไว้ทำพรุ่งนี้อะไรเงี้ยก็มีค่ะ
คือบางทีก็รู้สึกเบื่อบ้างบางทีก็ขี้เกียจบางทีก็เหนื่อยกลับไปก็ พักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่
อาทิตย์แรกเนี่ยเรายังไม่ได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ครับ
สักเท่าไหร่นะเหนื่อยบ้างไม่อยากไปบ้างรถติดบ้างอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเพื่อนบ้าง
มันค่อนข้างยาก
อืม
เพราะว่าพฤติกรรมเราโดยตลอดอ่ะ
ครับ
มันเคยเป็นแบบนั้น
จริงๆทุกเรื่องไม่ใช่เรื่องสุขภาพเดียวก็จะมีช่วงปรับเปลี่ยนไปที่ทำงานใหม่ไปโรงเรียนใหม่เราผ่านชีวิตการปรับเปลี่ยนมา
ครับ
นะครับช่วงการปรับเปลี่ยนจะลำบากหมด ไม่ว่าเรื่องอะไรแม้แต่การปรับเปลี่ยนในทางดี
ครับ
ออกกำลังกายการปรับเปลี่ยนในทางดีหลังจากผ่านไปแล้วคุณจะรู้สึกว่าประโยชน์อื่นๆอีกเยอะ
อืม
นะครับหรือแม้แต่คนที่สูบบุหรี่ในช่วงปรับเปลี่ยน 2-3 อาทิตย์แรกเดือนแรกโหจะเหมือนกับจะเป็นจะตายเพราะฉะนั้นทุกคนจะมีระยะปรับเปลี่ยน
ครับ
ระยะปรับเปลี่ยนในแต่ละเรื่องอาจจะไม่เหมือนกันในแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันแต่ในเรื่องระยะปรับเปลี่ยนของการออกกำลังกายเนี่ยส่วนใหญ่ที่ประมาณสัก3อาทิตย์ถึง6อาทิตย์
อืมครับ
แล้วระยะยั่งยืนที่4เดือนถึง6เดือน
ครับ
การปรับเปลี่ยนมีความต้องใช้เวลา แต่ที่สำคัญที่สุดผมก็ยังย้ำอีกทีคือต้องลองทำ
การข้ามผ่านความคิดและพฤติกรรมในอดีตของแต่ละคนนั้นย่อมไม่ใช่เรื่องง่ายเช่นเดียวกับพวกเขาทั้ง5คนที่จะต้องข้ามผ่านช่วงนี้ไปให้ได้ก็คือความรู้และคำแนะนำเกี่ยวกับการเอาชนะตนเองด้วยตนเองและ2ก็คือหัวใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่และมีเป้าหมายที่ชัดเจนซึ่งทั้งสองอย่างนี้เป็นสิ่งที่พวกเขามีอยู่กับตัวมาตั้งแต่ต้นเพียงแต่เลือนหายไปในช่วงนี้เท่านั้นแต่เมื่อได้รับแรงกระตุ้นทั้งจากคุณหมอวิสารและอาจารย์ดร.คุณันรวมถึงคนรอบข้างพวกเขาทั้ง5ก็เริ่มต้นสร้างสุขภาพด้วยความเพียรและความพร้อมที่มีมากกว่าอดีตอีกครั้ง โดยที่ทุกคนได้เริ่มต้นวางแผนจัดสรรเวลาการออกกำลังกายของตนเองทั้งที่บ้านและที่ทำงานใหม่ป้าตุ้ยทุกเช้าก่อนมาทำงานเขาต้องลุกขึ้นมาปั่นจักรยานรอบหมู่บ้านวันละ20นาทีทุกวันและช่วงทำงานป้าตุ้ยก็จะใช้เวลาช่วงพักกลางวันออกกำลังกายด้วยยางยืดอีกวันละ15นาทีและช่วงเย็นหลังเลิกงานเมื่อกลับถึงบ้านป้าตุ้ยก็จะเน้นการออกกำลังกายด้วยการทำงานบ้านอีกวันละ 30-45 นาที
ตอนแรกมันก็จะเหนื่อยแล้วก็จะปวดเมื่อยปวดแข้งปวดขาแต่มันก็จะเป็นภายในอาทิตย์เดียว
ค่ะ
แต่ตอนนี้เข้าที่แล้วไม่เป็นไรแล้วสบายตัวเบาตัวขึ้น
ขณะเดียวกันกับคุณกิ๊กที่เขากลับมามุ่งมั่นต่อการออกกำลังกายในชีวิตประจำวันอีกครั้งในที่ทำงานคุณกิ๊กได้ใช้เวลาหลังทานอาหารกลางวันและช่วงเย็นก่อนกลับบ้านออกกำลังกายด้วยท่ากายบริหารอย่างง่ายครั้งละประมาณ 10-15 นาที และช่วงเย็นถึงค่ำของแต่ละวันคุณกิ๊กก็จะชวนพ่อและแม่มาออกกำลังกายด้วยยางยืด ส่วนวันหยุดคุณกิ๊กก็จะเลือกวิธีการออกกำลังกายด้วยการปั่นจักรยานและโยนโบลิ่งกับครอบครัว
ก็คือเหมือนอย่างเมื่อก่อนจะขี้เกียจเดี๋ยวนี้ก็เริ่มเหมือนเวลาว่างๆก็มีอะไรทำคือรู้สึกว่าแทนที่จะให้มันทิ้งไว้เฉยๆก็ลองออกกำลังกายดีกว่า
ขณะเดียวกันกับคุณบอมที่เขาใช้เวลาช่วงเช้าก่อนทำงาน ออกกำลังกายด้วยท่ากายบริหารและออกกำลังกายด้วยยางยืดอีกวันละ 20 นาทีและเมื่อเลิกงานกลับถึงบ้านเขาก็จะออกกำลังกายด้วยยางยืดอีกครั้งส่วนช่วงวันหยุดโดยเฉพาะช่วงเย็นเขาก็จะวิ่งอยู่ภายในหมู่บ้านอีกครั้งละ 30-45 นาที
เวลาดูทีวีอยู่ว่างๆก็คือจะแบบเขาเรียกว่าอะไรนะออกกำลังกายโดยที่ไม่ต้องใช้อุปกรณ์ แล้วก็ใช้ยางยืดคือมันไม่ต้องเสียเวลาเยอะคือเราก็ใช้ยางยืดดึงแขนขึ้นลงแล้วก็นั่งดูทีวีอยู่กับบ้านมันก็ได้ออกกำลังกายไปด้วย
คุณสุนีพนักงานที่มีอาการปวดหลังด้วยการที่เขาต้องนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะทำงานเป็นเวลานานหลายปีคุณสุนีได้ออกกำลังกายด้วยท่ากายบริหารและใช้ยางยืดทุกเช้าก่อนทำงานหลังทานอาหารกลางวันและช่วงเย็นก่อนกลับบ้านครั้งละ 10-15 นาที ส่วนวันหยุดเสาร์อาทิตย์พี่สุนีก็จะออกกำลังกายด้วยโยคะอย่างสม่ำเสมอ
ก็สดชื่นเพราะรู้สึกเหมือนว่าบางครั้งเนี่ยเหงื่อเราออกไงแล้วเรารู้สึกว่าบางทีเราได้ปลดปล่อยอะไรออกไปด้วย
ส่วนคุณประมุขตัวอย่างของผู้บริหารที่ใส่ใจสุขภาพด้วยการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องมาหลายสิบปีเขาเองก็ยังออกกำลังกายเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและปอดเป็นประจำทุกเช้าก่อนมาทำงานและทุกช่วงเย็นเมื่อกลับถึงบ้านส่วนวันหยุดคุณประมุขก็ยังคงออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เหมือนกับวันปกติ
ในช่วงบางในบางช่วงเวลาช่วงบ่ายๆเนี่ยบางทีเรารู้สึกว่าเรา บางครั้งมันล้าจากการใช้สมองหรือจากการประชุมจากการเครียดพอได้ทำเนี่ยมันก็รู้สึกว่า เหมือนเรามีพลังขึ้นมาอีกนิดนึง
สดชื่นขึ้นมา
อีกหน่อยนึงมันก็ทำให้สามารถเราจะทำไปถึงเย็นหรือถึง หัวค่ำได้
มาถึงวันนี้เรียกได้ว่าพวกเขาทั้ง 5 คนสามารถข้ามผ่านพฤติกรรมเดิมมาได้ด้วยการปรับปรุงรูปแบบและวิธีการออกกำลังกายให้เข้ากับวิถีชีวิตของตนได้มากขึ้นมีความรับผิดชอบและจริงจังต่อการออกกำลังกายมากขึ้น และที่น่ายินดีก็คือการออกกำลังกายของพวกเขาไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเฉพาะคนทั้ง 5 เท่านั้นเพราะสำหรับบางคนเขายังต่อยอดและขยายผล ไปสู่คนรอบข้างให้หันมาออกกำลังกายอีกด้วย ด้วยความมุ่งมั่นจริงจังประกอบกับการประยุกต์รูปแบบและวิธีการออกกำลังกายให้เข้ากับชีวิตประจำวันของแต่ละคนทำให้พวกเขาสามารถข้ามผ่านพฤติกรรมในอดีตมาได้และผลจากการข้ามผ่านพฤติกรรมในอดีตด้วยการลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนี่เองไม่เพียงขจัดข้ออ้างและทัศนะที่มีต่อการออกกำลังกายของพวกเขาจะเปลี่ยนไปเท่านั้น ระยะเวลาเพียง2 เดือนของการเข้าร่วมโครงการครั้งนี้พวกเขาทั้ง5ก็สามารถรับรู้และจับต้องได้ถึงผลที่เกิดขึ้นต่อสุขภาพได้จริง ป้าตุ้ยการออกกำลังกายที่ทำงานและที่บ้านทำให้โรคภูมิแพ้ของป้าตุ้ยหายไป
มันมีความเปลี่ยนแปลงมากเลยค่ะ ก็คือว่าเมื่อก่อนเนี่ยชอบปวดขา ปวดขาปวดแขนอะไรเงี้ยเพราะเราเดินทั้งวัน แต่เดี๋ยวนี้อาการนั้น ก็ยังชั่วไปเยอะแล้วแค่เราอยู่บ้านเรานั่งดูทีวีดูอะไรเราก็ทำไปมันไม่ได้ไปใช้เนื้อที่เยอะแยะอะไรมากมาย นั่งดูทีวีไปแล้วก็ทำได้ ถ้าจบโครงการแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ
คุณกิ๊กการออกกำลังกายอย่างจริงจังทำให้กล้ามเนื้อขาและแขนคืนสภาพกลับมาอีกครั้ง
พอเราเอาเวลาที่ว่างเนี่ยไปออกกำลังกายมันก็คือเหมือนมันสบายใจอะค่ะความเครียดที่ เครียดจากเรื่องงานเนี่ยมันก็น้อยลงรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นสร้างนิสัยใหม่ละรู้สึกว่าระหว่างเวลาพักเราอยากจะทำอย่างนี้มากกว่า